เอาพี่น้องถือเยอะ ครับ หลายตัวอยู่พี่น้องเลยโอ้ปากกามคงไงไหม โอ้มันคืออยู่พี่น้อง เสียงดินอยู่ไหม โอ้พี่น้องเขาหลายตัวอยู่ครับเนี่ย คือคือคือเอา สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลคนพาถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องตอนนี้ครับเจอกับบรรยากาศที่ว่า ออกพรรษาแล้วพี่น้อง เขาก็เริ่ม สิแก่แล้วพี่น้องนี่เขาครับ เริ่มใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว อีกประมาณเดือนหนึงก็โอเคแล้วครับเนี่ยเขา แต่ที่นี่น้ำมันขอนพี่น้อง <coughs> น้ำแถวนี้ขอน ผมเลย ว่าสิมาดักปูไปความคือเก่าพี่น้อง พา เอฟ ซี มามื้อนี้ก็พามาลุยปูคือเก่าครับผม หลังจากมื้อนั้นผมคลิปก้อนผมไป ใส่ฟังทั้งคุณพี่น้อง คนละทีบเลยครับ บ่มีปู แต่ว่าผมสิลองมาเบิ่งหม่องนี้ไม้นี่ตะกี้ผมมาใส่มันน้ำไหล น้ำขอนๆสิผมว่าน่าสิมีปูครับ ก็เลยสิลงมาใส่ลองเบิ่งแถวนี้แต่เก่ามันใส่ก็พอได้กินอยู่ เนี่ยครับ <coughs> โครงไก่เขาคือเก่าที่ผมไปใส่มื้อนั้นผมไปใส่แล้วมันบ่ถือผมเก็บไว้ ครับหลังจากที่เขาไปใส่แล้วมันบ่ถือแล้วพี่น้องมื้อนั้นบ่มีปู ที่นี่ผมเลยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องใส่ห้องฟรีซไว้แล้วอะพอเวลาเขาสิมาใส่เขาก็เอาออกจากห้องฟรีซ แล้วก็เอาตากแดดไว้ เขามาลองเหยื่อเก่าพี่น้องมาลองเหยื่อเก่า เหยื่อโครงไก่เหยื่อเก่า ที่ไปใส่แล้วบ่ได้มันสิได้บ่มื้อนี้ครับผมเดี๋ยวมาลองเบิ่ง อุปกรณ์เขาก็คือเก่าแหละพี่น้อง นี่ครับห้าหลัง ห้าหลังครับผมแล้วก็ตะกร้าอีกเจ็ดหลัง มื้อนั้นเอาตะกร้าไปบ่ได้ใส่ <laughs> ตะกร้าหลุดรถแต่ว่าดีนำหาเห็นพี่น้องนี่ครับเขามาดักกันด้วย ตุ้มปลาไหลกับตะกร้าดักปูเขาคือเก่าครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เงียบไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเวลานั้นมันสิ ใส่เงียมันสิยากพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ ใส่เงียไว้เบิดส่วนแล้วเขาจังไปใส่น้ำกันครับ ก่อนที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์คือเก่าพี่น้อง ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี คือเก่าแหละพี่น้องที่ให้ ความสนใจแล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านหลายคนที่แนะนำมาว่าให้ใส่ เงี้ยนั่นเงี้ยนี่ก็หลายอยู่พี่น้องให้ไปลองไอ้เงี้ยมันไก่มันมันอันนั้นผมเดี๋ยวผมไปลอง ครับมื้อนี้ผมพามาดักปูก่อน แต่ว่าเงี้ยพี่น้องเงี้ยเก่าเด้อ เงี้ยโครงไก่เก่า ที่ผมไปใส่มื้อนั้นแล้วมันบ่ ทางนั้นมันบ่มีปูพี่น้องเลยบ่มีปูเขาเลยบ่ได้ปูเลย ที่ไปเบิ่งไปเห็นแตะป่าลงตรงที่พาไปเบิ่งป่าลงตรงเนาะ นะครับเราใส่เงี้ยไว้ ใส่เงี้ยใส่เงี้ยให้มันครบ บัดส่วนแล้วเราจังไปใส่มันจังสิง่ายพี่น้อง ครับใส่เงี้ยไว้บัดส่วนแล้วเราไปใส่มันสิ จังสิเร็วขึ้นนะ ทั้งหนาหนาวทั้งหนาวทั้ง โควิดเขากันยัง ใช้แน่แต่มียามาฉีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับใส่ไปแบบนี้เลยพี่น้องใส่เงีย วางเงียใส่นี่นี่เลย นะครับเราผมขอเวลาใส่เงียจะเข้าเดี๋ยวเราไปรุ่นใส่ไปใส่ใส่พร้อมกันเลย ครับ ไปเดี๋ยวผมขอเวลาใส่เงีย ครับตะกร้าใส่เลย ตะกร้าที่ใส่ง่ายพี่น้อง เดี๋ยววางแม่ไปสิครับ เอามองมันนี้มันเข้า เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนึ่งหลังแล้ว ตะกร้าเก่าเลยพี่น้องน้ำตื้นว่ามึงนี่ เอาได้ที่แล้ว สองหลังแล้วครับ มันตั้งที่นี่ครับ ไป น้ำมันขอดดิ โอ้ยปูไม่มีปลาไหลนี่ อืม อืม อันนี้อันนี้ ตั้งไว้นี่นะครับ มา น้ำท่วมไก่พอดี เอา สามหลังแล้วพี่น้อง สามหลังแล้วครับ มุมหลอบก็เจ้า เนี่ยหลังหนึ่งสิวางไว้มุมหนึ่ง เบิ่งกันพี่น้องมีน้ำบ่ เดี๋ยวเจ้ามาเบิ่งกัน มีปูบ่ หมาทอง เนี่ยหน้าท่อสิมีปูบ่ เนี่ยสองหลังมาเนี่ย ไป สั่งไว้สิเลยพี่น้อง โอ้ยตะเวนติดตกดินแล้ว คำไม่แต่ว่า เดี๋ยวตะกร้าอยู่หลังหนึ่ง หาหมองใส่กันพี่น้อง หาหมองใส่กัน นี่ตั้งไว้เหมือนกันแท้นี่วะ ตั้งไว้นี่เลย หลังสุดท้ายตั้งแบบคนหล่นไว้นี่เลย น้ำมันถ่วงมันแท้ โอ้แต่เว้นที่ตกดินแล้วพี่น้อง อ่ะยังได้กะ พอกันตอนเช้าพุ่นละ อ่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช้เวลาใส่อยู่เกือบชั่วโมงว่ะ มันย่างหาใส่ซะ คุณแล้วบัดนี้ มื้อเช้าบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เขาเขาถอกเต็มหงเต็มทาใกล้สิเลี้ยงแล้ว อีกประมาณสองอาทิตย์ก็เลี้ยงแล้วเขา บรรยากาศบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่เขามาติดตามกัน สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มาครับไปลุ้นนำกันครับยาม ตุ้มปูนำกันครับผมใส่ไว้ ตุ้มปลาไหลเอาปลาไหลตุ้มปลาไหลมาใส่ปู ห่านคือเก่าเลยพี่น้อง แล้วก็ตะกร้าเจ็ดอันไป ไปลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าเฮาสิเช้านี้เฮาสิได้บ่ เงี้ยเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่มั่นใจแต่เงี้ยเก่านี่แหละสิถือบ่บุ เงี้ยเก่าเอา ไปใส่แล้วมันบ่ถือเลยใส่ถุงยางเก็บใส่ห้องฟิตไว้ แล้วเอามาใส่อีก เดี๋ยวลองเอามาใส่อีกลองเบิ่ง ว่ามันสิถือบ่ ไปสิ ไปลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังได เงี้ยเก่าเฮา <laughs> โครงไก่เก่าพี่น้อง เอาโครงไก่เก่านั่นแหละที่ ใส่แล้วบ่ถือก็เก็บไว้ เอามาใส่ใหม่ คือเสียก็บ่เคยเอาเลยแต่ว่าเสียนี่เอาเงี้ยเก่า ไปไปเบิ่งกันดู ว่าสิถือบ่ มีปูไหม อึ๊บ อืม มีแต่เนาะคือบ่เห็นปูไต่ขึ้นมาจากตัววะ เอ้ยปูไต โอ้ ถืออยู่บ้างเนี่ย ถืออยู่ถืออยู่ มาพี่น้องถืออยู่ นะครับ หลายตัวอยู่พี่น้องเนี่ย โอ้บักกามคงไงไหม กามคงไงพี่น้องเนี่ย เอาเอาหมานอยู่หมานอยู่ เอาไว้นี่ก่อน โอ้ยดูเขาไปไร เอามาเบิ่งตะกร้าเขาดู ตะกร้ามันมีบ่ ปูบ่ตะกร้านี่ อืม เขาอยู่พี่น้องสามตัว สามตัวครับเอา บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว โอ้หลังนี้ใส่แว่ง แทบน้ำมันนี่ สิมีบ่ โอ้ มันคืออยู่พี่น้อง เสียงดิ้นอยู่ไหม โอ้พี่น้องเขาหลายตัวอยู่ครับเนี่ย คือคือคือ เอา สามหลังแล้ว สามหลังแล้วสามหลังแล้ว โอ้ย เอาลงคืออยู่ สามหลังแล้วพี่น้อง หลังนี้ปล่อยขหล่นไปเลย โอ้เงี้ยเก่าก็ถือคือพี่น้องเงี้ยเก่าก็เขาคือเก่า หลังนี้เขาบ่ โอ้ อันนี้ก็เขาอยู่พี่น้อง เอา มานแล้วมานแล้วบัดนี้มือนี่ หลังละสี่หาโตก็ ถือว่าโอเคได้พี่น้องหลังละสี่หาโต มัน ทั้งปูทั้งนิน มันจะมีซ้ำนี่พี่น้องมันบ่ ใช้ได้หันเขาเข่าซ้ำนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่ มีบ่ตุ่มไหม บ่มีอยู่ เอานี่ก็มีอยู่พี่น้องสี่ห้าตัว เอา บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว บ่ฟ้าวถือว่าใช้ได้ นี่เป็นเส้นใด อยู่อยู่พี่น้อง นี่ครับหลังนี้กับเขาอยู่ครับเป โอ้ สี่ห้าตัวคือกันเอา เจ๋วเลยเจ๋วเลย เอา หลังนี้ดูพี่น้อง นี่จักตัว เออ นี่เขาสองตัว <laughs> เอาดีอยู่ บ่ฟ้าวดอกพี่น้องก็ได้หลัง เอ้ยหลังนี้บ่มีเลยพี่น้องน้ำมันเลิก อีกตัวหนึง <laughs> อีกตัวหนึงหลังนี้ เอา บ่ฟ้าวดอกได้หลังละตัว หลังนี้ได้ตัวหนึงอยู่ เออมันก็ได้หลังละสามสี่ตัวอยู่เอา ไป อันนี้เนี่ย มีหลังนี้ด้วยพี่น้อง เด้งเด้หลังนี้ โอ้มีอยู่มีอยู่ เห็น นี่พี่น้อง โอ้นี่เขาหลายอยู่พี่น้องเนี่ย เขาหลายตัวอยู่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับเขาหลายตัวอยู่ เนี่ยโอ้ยเงี้ยเก่ากับเขาแล้วพี่น้องกันมีปูอะ สุดยอดเลยครับ เงี้ยเงี้ยนี่ผมใส่ไว้ ผมเอาเงี้ยเก่ามาใส่ โอ้พี่น้อง ครับพี่น้อง เงี้ยเก่าพี่น้อง เงี้ยเก่าก็สามารถเก็บไว้ใส่ได้เลยพี่น้อง เอาใส่ห้องฟิตไว้แล้วก็ เวลาเขาสิใส่ ก็กะว่าจักชั่วโมงหนึ่งเขาก็ออกไปตากแดดไว้จังมาใส่ โอ้เขาคือกัน เก็บเงี้ยไว้ใส่ได้หลายมืออยู่ โอ้ดีดีดี มาพี่น้องอีกหลังสามหลังครับ มึงหลังนี้ใส่หนาท่อ มีปูเขาวะ มัดหลักไว้เพราะว่า อันนี้มันจะจม เพราะน้ำตรงนี้มันเลึก ถ้ามันจมปูมันตายครับ อืม มีปูเขาจักตัวพี่น้องทั้งนี้ มีปูไหม โอ้ อย่างนั้น คนมายกเลย ล่มลงทั้งที สองตัวพี่น้อง หลังนี้ ขอสองตัว มึงหลังนี้ดู หลังนี้เขาจะโต หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็เบิดละ หลังสุดท้ายแล้วตุ่ม อะไร โอ้ ที่อยู่หลัง โอ้พี่น้องเขาหลายตัวอยู่ครับ เขาหลายตัวเขาหลายตัวอยู่ ครับเขาหลายตัวอยู่พี่น้อง ห้าหกตัวจ้ะ เจ้าเจ้าเจ้า พี่ตัวบักใหญ่ๆเลย ไป โอ้คืออยู่พี่น้องมือนี่ คืออยู่คืออยู่หมานอยู่หมานอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ โอเคโอเค เอาพี่น้องมาเทกันครับบัดนี้ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ได้จักโตครับ นี่เบิ่งดู เนี่ยผมจิบเก็บไว้แล้วครับเอาถิ่มเลย เพราะว่ามัน ในสองมือแล้ว สองมือเราถิ่มเลยครับ นี่ครับ เนี่ยตุ่มนี้เขาหลายพี่น้อง เนี่ยผมเอาถิ่มเลยเพราะว่ามันหลายมือแล้ว ผมเอาไปใส่ตู้เย็นไว้สองมือเลยพี่น้อง สองสามมือแล้วครับใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ได้เอา หมดละ ใส่ตู้เย็นไว้สาม สามมือแล้วมือที่สี่จังได้มาใส่ เนี่ยเก่าเลย ถือว่าใส่ได้คือเก่าพี่น้อง เนี่ยเก่าก็ถือว่าใส่ได้คือเก่าแต่ว่า มันโดนคักแล้วมันเหม็น มันเหม็นเราก็บ่อยากจับเลย <laughs> มันโดนมือแล้วก็เหม็นเราก็บ่อยากจับเลยพี่น้องเอ้ยไป ตะกะตะกะอึ๊บ นี่เขาตัวเดียวพี่น้อง อันนี้ก็ยัง อีกหลังละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวก็ หลายหลังก็ได้หลายตัวเลยพี่น้อง ครับ เนี่ยเอาถิ่มเลย เนี่ยบ่เอาแล้วครับ เพราะว่ามัน หลายมือแล้วมัน มันสิไม่กินเด้ นะ หลังนี้เขาหลายพี่น้อง หลังนี้เขาหลายครับ เนี่ยออกกัน กินแล้วเนี่ยก็ได้ โอ้มีตัวใหญ่เลยพี่น้องหลัง นะครับนี่จะบักใหญ่เลย นะครับมื้อนี้ มันตุ่มทั้ง ไปถือบองมันก็ บ่ได้กินได้อยากอยู่พี่น้องไอ้หันมาถือหอมมันมีปูเนาะ หันมาถือหอมมันมีปูพี่น้อง นะครับ ถือหอมมีปูอะ โอเคเลยล่ะ นะครับ หอมมีปูโอเค เห็น
เยอะเลย
เออจะได้อยู่วันนี้
ดอกน้ำปลาแล้วพี่นะ
เออ
ประมาณกี่กิโลเนี่ย
โอ้ยไม่นี่หรอก ไม่ได้ชั่ง ไม่ได้ชั่งสักที
อ๋อ
นี่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะ บักกามคงไง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องมือนี้ รับรายได้ของพี่น้อง สุดยอดเลย ได้หลายอยู่ครับ นี่ครับได้หลายอยู่พี่น้อง เอ้ายังเทพท่านเบิดตัวนี้ ยังเหลืออีกอยู่ อ้าวบ่เห็นเนาะ <laughs> ยังเทพท่านเบิดอยู่พี่น้องเดี๋ยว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  ผมว่ามันเบิดแล้ว เหลืออยู่สอง เอ้ย ยังอยู่ไกลกัน นี่เขาสองตัว อืม โอ้ย ว่ามันเบิดแล้วนะ นี่ครับหลังนี้เขาหลายตัวอยู่ เอ้นี่เหยียบเต็มติ๊กเลยพี่น้องมือนี่ หมานมานได้มือนี่ครับ นี่ครับขอนครับ น้ำมันขอนน้ำมันขอนพี่น้อง ครับน้ำมันขอนได้เหยียบเต็มถังนะพี่น้องเนี่ย ได้เก็บเต็มถังเลย เนี่ยน้ำมันขอนครับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่ปูมื้อนี้มันเป็นให้เกือบเต็มถังครับ ได้ปกหลายเลยพี่น้องเกือบเต็มถังเลย <laughs> นี่จะตัวงามครับ นี่จะประกำยังไงเลยเพียนี่จะรุ่นงามเลยพี่น้อง ได้หมานเป็นให้มือนี่หมานหมานครับเขาดีเป็นให้เลยมือนี่เงี้ยเก้าไหมพี่น้อง มักไว้มันเหม็นจังหน่อยไหมเขาดีอยู่เนี่ย แต่ว่ามันยังสิเหม็นจังหน่อยเด้ แต่ว่าเขาดีเป็นให้มิจะโตยังไงเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ เขาดีมาก เอฟ ซี มื้อนี้หมานครับ เอฟ ซี ได้บักหลายเลยครับมื้อนี้หมานหมาน ครับได้บักหลายเลยมื้อนี้หมานเป็นให้ครับนี่แหละครับตะกร้าเฮาคือเก่าพี่น้องตะกร้าเราก็ตุ้มปลาไหล นี่ครับสองอย่าง นี่ครับมาดักมื้อนี้ครับพี่น้องหมานคือเก่าเขาเขาเยอะเลยเขาดีครับผม เขาดีเลยมื้อนี้เพราะว่ามาถึงน้ำช่วงนี้น้ำมันก็สิขอนเนี่ยแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันก็สิขอนเพราะเพราะน้ำมันขอนแล้วมันก็สิ เอ่อปูมันก็สิขอนลงไปน้ำน้ำเลยพี่น้องมันก็เลยย้ำเฮามาใส่มันก็เลยถือ นะครับแต่ว่าหันหอมใดมีปูเด้พี่น้องหันหอมบ่มีปูหันถ้าปูบ่หลายแต่ว่าทั้งภาคอีสานบ้านเฮานี่มันปูหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าทั้งไทยนี่มันก็บ่ค่อยหลายปานใด นะครับแต่ว่าทั้งบ้านเฮานี่หลายเลย นี่ครับมีแต่บักกำมีใหญ่จังซี่เลย เนี่ย ตัวใหญ่จังซี่เลย <laughs> มื้อนี้ เอฟ ซี คงสิบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องมื้อนั้นไปผมใส่ผิดหอมบ่ถือครับแต่สำหรับมื้อนี้คง เอฟ ซี คงสิ อ่าบ่ผิดหวัง สำหรับ ที่เขามาเบิ่งวิธีการดักปูด้วยตะกร้าได้กะตุ้มปลาไหลนะครับคงสิบ่ผิดหวังพี่น้องมื้อนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่อีปูครับผมครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกภาคนะครับที่เขามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกันขอบพระคุณมากๆครับเพราะว่าที่เป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเนาะครับ อ่าทุกๆภาคนะครับที่เขามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ทั้งฝากทั้งฟังพี่น้องเฮาด้วยฟังลาวนะครับขอบพระคุณมากๆครับที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจว่าที่เป็นต่างประเทศนะครับที่อ่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ บางท่านก็เขามาคอมเมนต์เขามาถามอยู่ครับขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่บ่ถิ่มกันนะครับที่ให้กำลังใจกันผู้ ที่เพิ่นมักแบบหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องหากินแบบพื้นบ้านโบราณบ้านเฮาครับบ่ว่าสิเป็น ดักปูดักปลาดัก อ่าหรือทำอุปกรณ์การดักปลาที่ใดที่ผมคิดค้นขึ้นมาได้เฮ็ดได้ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อที่ ได้ไปบอกต่อๆกันไปนะครับแชร์กันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้พี่น้องบ้านเฮานะครับหรือว่า อ่าพี่น้องรอบๆบ้านเฮานะครับที่เบิ่งคลิปผมก็เอาไปทำตามนะครับที่อันไหนที่บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับถามกันคุยกันนะครับขอบคุณมากๆครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องแล้วเฮาสิไปหาหยังดักหยังนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ